ฮาฟฟู่หลายๆคนน่าจะรู้แล้วแหละว่าคำนี้คืออะไร แต่ทุกคนเคยสงสัยกันไหมว่ามันมีที่มายังไง มีที่มาจากไหน เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพามาลุยประวัติศาสตร์ของคำว่าฮาฟู่ไขข้อข้องใจและที่มาของมันกัน อย่างแรกเลยเนี่ยเมื่อผมสงสัยว่าที่มามันมาจากไหนเนี่ยเราก็ต้องลอง search กันดูก่อนเลย แต่พอ search ไปเนี่ยก็จะเจอแต่คลิปปั่นๆคลิปตลกที่คนเนี่ยเอามาใช้กันขำๆกันไป หรือว่าคลิปที่บอกว่าฮาฟู่คืออะไรเนี่ยเขาก็จะอธิบายว่ามันเป็นคำที่ไว้ใช้ลงท้ายประโยคของวัยรุ่นใน ไฟว์ เอ็ม แต่ประเด็นคือเรารู้แล้วว่ามันคืออะไรมันใช้ยังไง แต่แค่อยากรู้ว่ามันมาจากไหนมาจากใคร และหนึ่งในสาเหตุที่ผมอยู่เฉยกับเรื่องนี้ไม่ได้ เพราะว่าคงจะมีคนสงสัยแบบเดียวกันกับที่ผมสงสัย เนื่องจากพอผม search ว่า ฮาฟู่ เนี่ยอัลกอริทึมของ Google ก็ได้ขึ้นมาอันแรกๆเลยว่า ฮาฟู่ มาจากไหน สรุปก็คือมีคนสงสัยเหมือนกูแล้วก็ search แบบนี้เหมือนกันใช่ไหม และแน่นอนว่าไอคนที่สงสัยแบบเดียวกันกับผมเนี่ยมันก็คงจะ search แล้วก็ไม่เจอคำตอบเหมือนกัน เจอแต่คลิปตลกหรือเจอแต่คลิปที่บอกว่าคืออะไรคือคำศัพท์ของวัยรุ่น taste ดี แต่ไม่มีใครเนี่ยอธิบายต้นตอหรือที่มาของคำคำนี้ไว้เลย และในเมื่ออินเทอร์เน็ตไม่สามารถให้คำตอบกับผมได้ ผมจึงต้องทำการลงพื้นที่จริง และเนื่องจากที่ผมเนี่ยไม่เคยเล่น ไฟว์ เอ็ม แต่เบาะแสของไอ้คำคำนี้เนี่ยหลายที่บอกว่ามันมาจากวัยรุ่น taste ดีใน ไฟว์ เอ็ม ผมจึงจะเริ่มต้นด้วยการสัมภาษณ์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางชำนาญการพิเศษด้านวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม หรือพูดง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือน้องกูเอง เด็กกระโปรงที่ติด ไฟว์ เอ็ม อะ
ฮัลโหลพี่ว่าไง
พี่จะถามหน่อยว่าไอ้คำว่าฮาฟู่อ่ะมันมาจากอะไรนะ
ฮาฟูเหรอแปลว่าพวกที่แบบชอบทำเสียงหล่ออะไรเงี้ยแล้วไมค์ไม่ดีอ่ะลมมันเข้าแล้วก็ไมค์ช็อตด้วยไมค์มันไม่ดีอ่ะแบบเวลามันจะทำเสียงหล่อๆใช่ไหมมันก็จะเอาปากมาไว้ใกล้ๆไมค์อ่ะแล้วมันก็จะพูดเสียงต่ำๆอ่ะแล้วลมมันก็จะเข้าเพราะว่าไมค์มันกากเงี้ยแล้วมันก็เลยแบบว่ามันจะมีเสียงแบบเหมือนเสียงหายใจอ่ะแบบฮาฟูจริงๆมันไม่ได้เป็นคำพูดหรอกจริงๆมันเป็นเสียงลมหายใจหรืออะไรพวกเนี้ย
อ๋อ แล้วทำไมมันต้องพูดฮาร์ปอ่ะเพราะว่ามันดูหล่อกว่าเวลาพูดว่าแบบคาร์บอะไรเงี้ยเหรอ
ประมาณนั้นแหละมั้ง
โอเคโอเคแล้วแล้วแล้วอันนี้คือแบบที่มาอันเนี้ยน่าจะแบบน่าจะจริงแค่ไหน
อ่าไม่ชัวร์แต่ถามให้ได้แต่ถามให้ไหมล่ะ
ถามใคร
ถามเพื่อนเพื่อนผมมาเล่นมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวผมถามให้ตอนนี้แหละมันอยู่ในดิสด้วยกันเนี่ยเดี๋ยวถามให้
Five minutes later.
ถามแล้วเพื่อนบอกมันไม่รู้อ่ะ
โอเคสรุปก็คือที่มาเนี่ยมันมาจากวัยรุ่นใน ไฟว์ เอ็ม ที่เวลาจะคุยกับสาวหรือว่าจีบสาวเนี่ยก็ต้องทำเสียงกันสักหน่อยนึงก็เลยแบบดัดเสียงแต่ด้วยความที่ไมค์ไม่ดีอ่ะมันก็เลยกลายเป็นแบบ half สุดท้ายก็เลยโดนแซวกลายเป็น ฮาฟฟู่ แล้วก็เป็นไวรัลมาก็ถ้าใครมีตำนานที่ได้ยินมาแบบอื่นมีที่มาแบบอื่นเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้เลยแต่ก่อนที่คลิปนี้จะจบลงเนี่ยไหนๆวันนี้เนี่ยนอกจากเราจะได้รู้ที่มาแล้วเนี่ยเราก็ยังได้รู้เทคนิคการจีบสาวในแบบวัยรุ่น ไฟว์ เอ็ม กันอีกด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองใช้คำว่า ฮาฟฟู่ เนี่ยไปคุยกับคนอื่นดูโดยผมจะใช้แอป Litmatch เพราะเขาเคยสปอนเซอร์กูคือแอปนี้เนี่ยมันจะให้เราสุ่มโทรคุยกับคนอื่นได้เดี๋ยวถ้าได้สุ่มโทรคุยกับใครเนี่ยเราจะลองใช้เทคนิคพิเศษแบบ ฮาฟฟู่ ดูสิว่ามันจะได้ผลดีกว่าเดิมไหม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอตังค์หน่อยได้ไหมครับ
ไม่มีจะแดกเหมือนกันค่ะแบบเนี้ยแบบ
เธอได้ไปโรงเรียนวันละเท่าไหร่หรอครับ
โอ๊ยได้มากกว่าหนึ่งบาทแล้วกันค่ะ
แบ่งให้เราครึ่งหนึ่งได้ไหมครับ
แค่ไปโรงเรียนแค่นี้กูก็จะไม่มีจะแดกแล้วต้องแบบมาขอตังค์กันแบบนี้มันก็ไม่ถูกต้องปะ
เธอได้วันละเท่าไหร่ครับ เธอได้วันละร้อยอะให้เราห้าสิบได้ไหมครับ คนละครึ่ง
ให้ทำไมอ่ะ
คนละครึ่งครับแบ่งกันกิน
ให้ทำไมอ่ะ
แบ่งกันกินครับ
แล้วนี่เป็นใครสนิทหรือไงทำไมต้องให้
เป็นคนที่หวังดีครับ
อย่ามาหวังดงหวังดีอะไรตอนนี้นี่ยิ่งไม่มีตังค์อยู่
โอนมาก็ได้ครับ
กูก็ไม่มีตังค์จะใช้เหมือนกันมึงจะเอายังไงมึงฟังไม่รู้เรื่องไง